ข้อที่ 2 Design Thinking คืออะไรครับ ข้อ 1 ก็คือ หาปัญหาที่ถูกต้องนะครับ explore the problem ข้อที่ 2 คือ build the thing right ก็คือสร้างสิ่งนั้นให้ถูกวิธีส่งมอบบ่อยๆ เก็บ feedback นะครับ สีเหลืองก็คือ build the right thing ก็คือสร้างสิ่งที่ถูกต้องแบบ minimal เพื่อพิสูจน์ตลาดนะครับ สีเขียวคือ scale up your business คือสร้างการเติบโต เราใช้metric ที่ชื่อว่า AARRR นะครับนะลองดูนะครับ สีแดงคือหาปัญหาที่ถูกต้อง สีน้ำเงินคือสร้างสิ่งนั้นให้ถูกวิธีส่งมอบบ่อยๆ เก็บ feedback แล้วเก็บ feedback ใหม่ สีเหลืองคือสร้างสิ่งที่ถูกต้องแบบมินิมอลเพื่อพิสูจน์ตลาดนะครับ สีเขียวก็คือสร้างการเติบโตให้กับ business เรา ข้อใดคือ Design Thinking ครับพร้อมนะใกล้หมดแล้วนะ7วินะครับ6 5 4 3โอ้โห ประมาณเกือบ50ครึ่งครึ่งเลยอ่ะครึ่งครึ่งเลยมีทั้งสีแดงกับตัวน้ำเงินใช่ไหมคำตอบถูกต้องก็คือ ข้อที่1สีแดงก็คือ explore the problem ก็คือเป็นการหาปัญหาที่ถูกต้อง ที่พี่บอกไปแล้วว่า Design Thinking คือการสร้าง output มันคือการหาปัญหาที่ถูกต้อง และให้ทายสีน้ำเงิน build the thing right สร้างสิ่งนั้นให้ถูกวิธีส่งมอบบ่อยๆ เก็บ feedback เราคิดว่าคือขั้นตอนไหนในสี่ขั้นตอนของข้อที่1เราคิดว่าสีน้ำเงินคือขั้นตอนอะไรขั้นตอนไหนคำตอบคือเกรดที่เราต้องการคือเกรดอะไร A อันนั้นก็คือ Agile Agile ก็คือการสร้างสิ่งนั้นให้ถูกวิธีเป็นการ action ถ้าเป็น Lean UX แปลว่า การสร้างสิ่งที่ถูกต้องแบบใช้งานได้เลย ที่บอกว่าโรลเลอร์เบลดไปเป็นสกูตเตอร์ ไปเป็นจักรยาน ไปเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเป็นรถยนต์แบบนี้ครับส่วนสีเขียวก็คือเป็นการสร้างการเติบโตจะเป็นของ Growth Hacking นะครับนี่คือรูปนะเป็นของ Lean Startup คือการสร้าง business ที่ทำให้มันเร็วที่สุด แล้วก็ทำให้มันได้ประโยชน์ที่สุด ก็มีคนคิดขึ้นมาว่ามันจะมี 4 หัวข้อเนี้ย Input คือ Design Thinking ก็จะเอา workshop ในวันนี้นะครับ แล้วก็ไปพวก Lean UX กับ Agile แล้วค่อยไป Growth Hacking ก็คือทำเมื่อ Startup ได้แล้วทำไงก็ได้มันจะมี solution ที่ทำให้สามารถหาลูกค้าเข้ามาในกระบวนการระบบเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไปต่อนะครับ อันนี้เพิ่งจะข้อที่ 2 ที่เตรียมไว้ประมาณ 10 ข้อด้วยกัน แล้วค่อยเริ่มเวิร์กช็อปอันนี้แปลว่าดังนั้นในการอธิบายเลคเชอร์ให้เป็นเล่นเกมไปเลยน่าจะเร็วกว่า โอเคครับเปลี่ยนนะครับขึ้นมานะครับเป็น MC Max นะครับ แคปหายตัวแล้วไปต่อนะครับซึ่งข้อที่ 3 ครับ ข้อใดคือความต้องการที่แท้จริงของเจ้าคลิปอาจจะเล็กนิดแต่เราฟังเสียงไปนะ
คงไม่มีใครนึกถึงรถยนต์ จริงๆ แล้วพวกเขาไม่ได้ต้องการม้าที่เร็วและแข็งแรง แต่ต้องการการเดินทางที่ไปไหนมาไหนได้เร็วขึ้น
ความต้องการที่แท้จริงของเจ้าหมูคือ
Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เป็นแนวคิดที่เน้นว่านวัตกรรมที่ดีนั้น
ข้อใด ลองดูนะครับ
ต้องเกิดจากการเข้าถึงความต้องการที่แท้จริง
มองไม่เห็นเดินไปข้างหน้าได้ครับสบายๆนั่งข้างหน้าก็ได้นะ
หากหมูตัวหนึ่ง มาปรึกษาเราว่ามันต้องการที่จะเดินทาง อยากให้เราช่วยคิดว่ามันควรจะเดินทางด้วยพาหนะอะไรดี ถึงจะเร็วที่สุด ก่อนที่เราจะช่วยว่าหาอะไรจะเร็วที่สุด เราควรพิจารณาว่า ทำไมเจ้าหมูต้องเดินทาง ทำไมเจ้าหมูต้องออกจากบริเวณนี้ เมื่อถามลึกลงไปเรื่อยๆ เราอาจจะพบว่าความจริงแล้วเจ้าหมูมีความสุขดีที่บ้านของมัน และมันต้องรีบออกเดินทางเพื่อหนีจากหมาป่า สิ่งที่เจ้าหมูต้องการคือความปลอดภัย เจ้าหมูไม่ต้องการย้ายไปอยู่ที่ไหน ทางออกที่ตอบโจทย์ของเจ้าหมูมีได้มากกว่าการหนี อาจเป็นการสร้างบ้านที่แข็งแรงพอจะป้องกันมันจากหมาป่าได้ Design Thinking สอนให้ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนได้ไอเดียที่ตอบโจทย์มากที่สุด และยังเป็นกระบวนการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เน้นการเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง การตีโจทย์ให้ถูก การคิดทางออกที่หลากหลาย และการทดสอบไอเดียนั้นด้วยการลงมือทำด้วยตัวเอง
ใครคิดออกตอบนะครับ ความต้องการที่แท้จริงของเจ้าหมู
นวัตกรรมเกิดจากความเข้าใจและการลงมือทำ
คือข้อใดข้อที่หนึ่งคือเจ้าหมูต้องการ
เรื่องราวของหมูน้อย
เดินทางออกจากบ้านให้เร็วที่สุด
กับ Design Thinking ก็เป็นเช่นเดียวกัน
ข้อสองคือเจ้าหมูอยากอยู่บ้านไม่อยากเดินทาง ข้อสามคือเจ้าหมูต้องการหนีจากหมาป่าข้อสี่คือเจ้าหมูต้องการความปลอดภัย ข้อใดคือความต้องการที่แท้จริงของเจ้าหมู เจ้าหมูคือลูกค้าของเรานะครับ เราต้องสกัดไอเดียให้ได้ คิดว่าคือข้อใดครับ หนึ่งสองสามสี่แดงน้ำเงินเหลือง คำตอบก็คือสีเขียวครับ ดังนั้นสังเกตว่าถ้าใครแบบใจเร็วด่วนได้อะจะตอบสีแดง คือพอ get ไอเดียมาปุ๊บโอเค เจ้าหมูต้องการเดินทางออกจากบ้านเร็วที่สุด คือประโยคแรกที่เราได้เห็นจากคำตอบใช่ไหมแล้วเรากดเลย อันเนี้ยมันจะมีโอกาสผิดพลาดในการทำ Design Thinking เยอะที่สุด เพราะว่าเราคิดในความคิดของตัวเองจินตนาการว่าเวลาลูกค้าเขาคุยปัญหา เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง แต่เป็นกระบวนการที่ output ที่ลูกค้าสร้างขึ้นมาเองอัตโนมัติตามความคิดของเขาแล้วปล่อยออกมาให้เราฟัง แต่ความจริงของ Design Thinking เราอย่าเพิ่งเชื่อเขาในครั้งแรก ให้เราถามแวดล้อมไปเรื่อยๆก่อนเห็นสภาพนู่นนี่นั่น environment ต่างๆปุ๊บแล้วเราค่อยมาคิดอีกรอบนึงว่าแท้จริงอ่ะเขาไม่ต้องการจะ หนีออกจากบ้านหรือเดินทางไปที่อื่นให้เร็วที่สุด เขาแค่กลัวหมาป่า ความต้องการเขาอาจจะไม่อยากไปไหนแต่อยากอยู่บ้านแต่ความต้องการที่แท้จริงอ่ะเขาต้องการให้ความปลอดภัยดังนั้นถ้าเราเห็นแค่ solution ว่าเรารู้ว่าลูกค้าต้องการความปลอดภัย เราจะสร้างเรื่องนักสร้าง solution แบบไหนก็ได้ โดยปกติถ้าเราเป็นนักสร้างอ่ะ เราจะไม่คิดถึงจิตใจคน เราจะคิดถึงไม่คิดถึงปัญหา แต่เราคิดถึง solution เท่านั้น ว่าเฮ้ยมันสร้างยังไงสร้างและตอบโจทย์ได้ แต่ไม่ได้นึกถึงจิตใจในตัวของ Design Thinking แค่คิดให้ได้ว่าความคิดจริงๆอ่ะเขาคืออะไร แล้วส่วน solution อ่ะจะตามมาทีหลัง เราลองอ่านในคาบวันนี้เราจะลองคิดกลับกัน ไม่ต้องคิดถึง solution แต่คิดถึงจริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไร เราถึงจะออกแบบ solution ให้ตรงกับ input มากที่สุดนะครับ คือ keyword หลักของอันนี้นะ โอเคครับ ไปข้อที่ 4เหลียงนะครับไป เรียงลำดับกระบวนการ Design Thinking ครับ ข้อที่ 1 Define Empathize Create Prototype Test ข้อที่ 2 ก็คือเป็น Empathize Ideate นะครับ Prototype Define Test อันที่ 3 จะเป็น Empathize Define Ideate Prototype Test อันที่ 4 ก็จะเป็น Create Prototype Define Empathize แล้วก็ Test คิดว่าคือ ข้อที่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 หรือดูตามนี้ก็ได้ อันนี้ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 แล้วก็ขั้นที่ 5 ครับ คิดว่าคือข้อไหน กระบวนการ Design Thinking ในสไลด์แรกมีบอกแล้วมี 5 ข้อด้วยกัน เรียงลำดับกระบวนการถูกต้อง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะ test ในแต่ละ process ของกระบวนการ Design Thinking นะครับ โอเค สิ่งที่ถูกต้องก็คือ สีเหลืองครับ สีเหลืองก็คือกระบวนการของตัว Design Thinking ก็คือเรียงอันแรกจะเป็น Empathize Empathize ก็คือเป็น ความเข้าใจของลูกค้าหรือเป็นสิ่งร่างลูกค้าเองถ้าความหมายง่ายคือนึกถึงใจเขาใจเรา เปลี่ยน me กับ you ให้เป็น we ขณะเปลี่ยน me กับ you ให้เป็น we นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะทำจะมีทั้งเป็นแบบสัมภาษณ์หรือเป็น shadowing ก็คือแบบเป็นเงาของลูกค้าไปเลยหรือว่า พิสูจน์หรือทำความเข้าใจให้ได้มากสุดสำคัญก็คือจะต้องไม่ตัดสินใจแทนเขา คือโดยมนุษย์ปกติเราจะตัดสินใจคือจัดแทนเขาไปเลยอัตโนมัติ แต่ความจริงเขาบอกให้ non judge ก็คือ อย่าเพิ่งไม่ตัดสินใจแทนเขา ให้เขาคิดด้วยตัวเองเราก็หาสภาพแวดล้อม แล้วค่อยคิดจริง ๆ ว่าแท้จริงคืออะไร ซึ่งในเวิร์กช็อปเนี้ยมันจะมีเวิร์กช็อปที่เป็น practice ว่าจะทำไงให้เกิดสิ่งเหล่านั้นได้ นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือจะเป็นขั้นของ Define Define คือจากเราไปสแกนลูกค้าแล้วไปพูดคุยเสร็จหมดแล้วครับ ขั้นที่สองคือเราจะดูว่าจะเอามากำหนด เป้าหมายจริงๆว่าอันแรกคือสร้างเป็น persona ก่อน persona คือสร้างหน้าตาของลูกค้าขึ้นมาว่าหน้าตาเป็นไงไลฟ์สไตล์เป็นไงนิสัยใจคอความฝันของคืออะไร เพื่อเราจะให้เห็นลูกค้าที่แท้จริงให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วค่อยไปดูว่า pain point เราอาจจะรู้จัก pain point แล้วแต่สิ่งเราต้องเลือกว่าเราจะแก้จุดเจ็บกี่จุด สมมติเราสกัดมาได้ประมาณ 6 จุด แต่เราจะทำ product business จริง 6 จุดอ่ะมันอาจจะไปแข่งกับคนอื่น หรือทำเสร็จไปซ้ำกับ business คนอื่น ก็ไม่ work ดังนั้นแปลว่าเราต้องหาได้ว่าจุดเจ็บที่เป็นจุดเด่นหรือที่เราคิดว่าเราแก้ได้ ในธุรกิจของตัวเองครับ คือข้อไหนนะครับ ส่วนอันที่ 3 จะเป็น ขั้นของ Ideate ก็คือการแชร์ไอเดียหรือว่าสร้างไอเดียให้เกิดขึ้น ความจริงการสร้างไอเดียจะเป็นการไม่เน้นคุณภาพนะ เน้นปริมาณ เพราะว่าเขาเชื่อว่าการจะทำให้เกิดไอเดียครับ คือการต้องมีของเยอะก่อน มีของเยอะแบบว่าคิดให้ได้เยอะที่สุด เยอะเลย อย่าเพิ่งใช้สมองตัดสินแล้วประมวลผลและได้output ออกมา ให้คิดอะไรได้และเขียนให้ได้เยอะที่สุด หลังจากนั้นไอ้ปริมาณของที่มันเยอะอะโอกาสที่เราสามารถแก้ปัญหาหรือสร้าง solution จากของที่มันเยอะอะมันจะมีโอกาสเยอะกว่าของที่เรากองเข้ามาแล้ว get ปะ อันนี้ครับ ส่วนขั้นที่ 4 ก็คือการทำพวก prototype ซึ่งเป็นจุดเด่นเลย prototype ที่มันเป็น mock up เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้ user มีประสบการณ์ร่วมกับแบรนด์หรือว่าร่วมกับ Product ของเราจริงๆ ถ้าใครทำเป็นแอปพลิเคชันอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรม ไปใช้ two wireframe ที่เป็น mock up อะแล้วก็สร้าง interface แล้วให้ลูกค้าลองเล่นกดผ่านมือถือดูก่อนว่ามัน user friendly UX UI ดีหรือเปล่า แบบนี้ครับ หรือว่าสร้างเป็นอาหารก็อาจจะลองทำ prototype ที่เป็นของจริงมาลองกินขำๆดูก่อนนะว่าโอเคมันกินได้รสชาติประมาณนี้ก็คือโอเคเช่นเดียวกันเลยคือสร้างทำให้มัน fail fast นะครับ ทำให้มันเจ็บเยอะที่สุดยิ่งล้มเยอะที่สุด และไอการล้มแต่ละครั้งจะได้feedback แล้วค่อยไป พัฒนา product หรือสูตรของเราไปเรื่อยๆนะครับ keyword ที่ต้องการของอันนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะทำเป็น iterate quickly ก็คือทำไงก็ได้ให้เราสามารถ ทำซ้ำได้เร็วที่สุดแล้ววนไปเรื่อยสุดท้ายคือการ test ก็คือ test กับตัว ลูกค้าของเราหรือว่า user ของเราหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรา ซึ่งในการทำอ่ะที่พี่บอกไว้คือมันไม่ได้ทำแค่แบบรอบเดียวจบ มันทำเสร็จพอไป test เสร็จเก็บ feedback แล้วมันจะทำวนไปเรื่อย มันอาจจะแก้ตั้งแต่process ที่หนึ่งใหม่ก็ได้ สิ่งที่นะผลลัพธ์ที่ได้มันจะมีแค่สามผลลัพธ์เท่านั้น ผลลัพธ์ที่หนึ่งแบบ perfect เลยก็คือ เรารู้ปัญหาของลูกคือกำหนดโจทย์ได้ตรง กับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ และสร้าง solution ได้ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แต่ความจริงอะไรที่ทำ perfect แบบนั้นได้อะมันน้อยมากที่ทำครั้งเดียว และมันได้ perfect แบบนั้น อย่างน้อยทำประมาณ3-4 sprint หรือว่า3-4รอบที่ต้องทำอะ Output ที่ 2 ที่ผลลัพธ์จะได้อาจจะเป็นแบบตั้งโจทย์ความต้องการของลูกค้าถูกต้อง แต่ solution ที่เราคิดอะไม่ถูกต้องคือผิดไม่สามารถแก้ได้จริงๆ อันนี้จะเจอบ่อย ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ต้อง test สัก2 3 4 ครั้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะตรง นะครับ และอันที่ 3 ผลลัพธ์ที่ 3 คือตั้งโจทย์ความต้องการไม่ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ทำ solution ก็ไม่ถูกต้อง แบบนี้ครับ ซึ่งปรับเรื่อยๆ มันจะมีอยู่แค่3 output หรือ3สิ่งเท่านั้นที่เราจะเจอ อยู่ที่ว่าเราทำแต่ละครั้งจะเจอแบบไหนเพราะนั้นเราก็ปรับให้ได้แบบอันที่ 1 ก็คือโจทย์ถูกต้อง problem ถูกต้อง แล้วก็ solution ที่ได้แก้ได้จริงๆ อันนี้ครับ ไปข้อที่ 4 นะครับข้อที่ 4 เสร็จแล้วครับ ไปข้อที่ 5 ครับ ปื้อ10 ข้อนะครับ ก็แต่ละข้อก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครครองได้หมดนะครับ